ย้อน จะไม่ใช่เอากระดาษออกนะเอากระดาษเข้า กระดาษได้ยาเอาไปเข้า
เอากระดาษออก
เอากระดาษ
เอาผ้าขี้ริ้วไปจับนะ
เนี่ยมันยังไม่ชิมเนาะมาแล้วส่งมานี่ ที่ตัดส่งใช่ไหม ตัด นี่แหละถูกต้อง นางใช้มือ ข้าวไม่ต้องกลัวหมดนะลูกมีอีก
อร่อยมากข้าวมันไก่
อร่อยมาก
ตอนแรกกินปกติพอกล้องมา
อร่อย
อร่อยมาก
พวก ทรัพยากรธรรมชาติ ต่างๆเลยในป่าจริงๆนะครับที่เราจะไปเดินไม่เหมือนเมื่อวานแล้วที่เราเดินทางผ่านรอบๆอาคารค่ายเราเนาะมันจะไม่เป็นป่าแต่วันนี้เราจะเข้าไปในป่าจริง
เราไปชุดแรกเราไวสุดเชื่อครู ไม่มีใครแซงเราถ้าเขาแซงเราแสดงว่าเราหลง มันไม่ร้อนเดิน
ธรรมชาติมออีหืด
เห็นยัง
มออีหืดค่ะเข้าไปกลุ่มแรก
เราถ่ายรูปก่อนเข้าก่อนไหม
เริ่มขึ้นมอเล็กๆ อ้าวเก่งมาก
ใช้ไม้เท้าขูดยันถึงข้างล่างเลย ใช้ยาวๆ
เก่งมากตามมาทันในพริบตาเลย
นั่งมอเตอร์ไซค์มาปะเนี่ย
<laughs>
พอ
ก้าวขึ้นมาถึงประมาณบริเวณเนินเนี้ย เราจะสังเกตบริเวณโดยรอบเลยนะครับ จะเป็นป่าไผ่ทั้งนั้นนะครับ โดยรอบตรงนี้ ก็จะแต่ไปด้วยไม้พวกสักพวกอะไรผสม แต่จะมีไผ่เยอะจำนวนเยอะ ในพื้นที่ตรงนี้ ไผ่นะ
ออกกล้องตลอดเลยอ่ะเซเลบมันเนาะ
มะม่วงทำไมลดลงเร็วจังวะ เมื่อกี้มันยังเต็ม บางบุญนาคไม่มีเขาแบบนี้ให้ขึ้นเลย
อยู่ข้างหลังไม่ใช่อะไรจะได้กดดันเด็ก
เจอสังคมป่าไผ่มาใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปจะเจอกับป่าเต็งรังแล้วก็ป่าเบญจพรรณ บริเวณนี้ก็จะเป็นแนวเชื่อมต่อของระบบนิเวศ มีใครรู้บ้างว่าป่าเบญจพรรณมันคือป่าอะไร ไผ่ ป่าไผ่อามีส่วน เบญจคืออะไร
ห้า
ห้าพันธุ์ก็คือชนิด
นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีนี้นะครับ สถานีนี้นะชื่อว่าเปลือกไม้และไฟป่านะครับ ก่อนจะเริ่มของเนื้อหาตัวเนี้ยนะครับ เมื่อวานก็เจอพี่แล้วเนาะ พี่อยู่สถานีไหนเอ่ย จำไม่ได้ไม่เป็นไร การจำแนกพันไม้ นะครับ เมื่อสักครู่ก่อนที่น้องขึ้นมาเนี่ยน้อง เมื่อวานเราเรียนเรื่องอะไรเปลือกไม้ สองต้นเนี่ยมันจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย คือต้นเต็งกับต้นรังดูต้นเต็ง นี่ป้ายมันก็ปะที่ต้นเต็งลักษณะของมันคือ แตกๆเป็นอะไร scratch cracker อะไรที่เราเรียนกันนั่นแหละที่มาส่วนของต้นรังเนี่ยเห็นไหมครับด้านนู้นที่ป้ายไปมันชัดเจนเลยว่าสองประเภทนี้มันแตกต่างกันคืออย่างต้นรังครับมันจะเป็นร่อง
มาชมวิวสวยมาก
พูดหาเลย
แม่ดูวิว แม่ดูวิวลูกไม่ใช่ดูวิวครับ ไม่ใช่ฝั่งนี้ฝั่งตลาดที่เรารถบัสวิ่งมาไง
จบค่ะ
จุดชมวิวมอยหืดเป็นไงคะหืดสมชื่อไหม หอบหืดหอบหืดขึ้นเลยใช่ไหมหอบหืดขึ้นเลยเนาะก็ตรงนี้เป็นจุดชมวิวมอยหืดนะคะ ก็ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติเนาะเส้นทางธรรมชาตินะคะ ก็ด้านหน้าของเรานะคะ ตรงนี้
ขณะนี้ เป็นระยะเวลา10 กิโลนะครับ
เฮ้ยหน่อยหน่อยเฮ้ยหน่อยหน่อยใช่มีลำน้ำเห็นไหม ลำน้ำก็คือลำน้ำที่ไหลมาจากที่หน้าใช่ลำ
ทางลงแน่นะ
ผมดูตั้งแต่เห็น
เหยียบตรงนี้
เออเอา
ดันแล้วไม่เป็นไรค่ะเขาไม่ไหว ที่รับจ้างซักตัวละ20 บาทมา20 บาท อะไรเร็ว
ไปไหม
ครบ
ไหว
นั่งเหยียดขานะคะ อย่านั่งขัดสมาธินะ เล่นเลยหนึ่งมะค่าโมงยักษ์ ต้นนี้คือมะค่าโมงยักษ์นะคะสองจะเป็นภูพรเนาะแล้วก็สามจะเป็นสุสานไม้นะคะ ห้าอย่าง อาจจะพบมะค่าโมงยักษ์นะคะได้ในต่อไปภูพรภูพรคืออะไร พี่ก็เพิ่งมารู้จัก ภูพรนะคะ จะเป็นรากแบบหนึ่งที่ช่วยในการยึดลำต้น
มึงจะ
กรวดหรือลูกรัง พบอยู่ทั่วไปในที่ราบและตามเนินเขา ปัจจัยสำคัญที่กำหนดการคงอยู่ของป่าเต็งรังคือ ไฟป่าหลังจากไฟผ่านไป พื้นที่ป่าจะโล่งเตียน
ที่อยู่คนเดียว
ไปทิ้งไหมมีขยะ
ไม่ต้องลง เดี๋ยวพี่จะงงว่า เอ๊ะอันนี้รอยใครหรือรอยคน
อันนี้รอยอะไร รอยพี่
ไหนเอ่ย
พี่เดิน
อันนี้มันอะไร
อันไหนนะ เหลือกี่อันเลยเหลือกี่แผ่น
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวดูด้วยกัน
แม่มันมีอีกไง ครบเนาะมาเข้ามาใกล้ๆเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ฐานโป่งหรือ โป่งเทียมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโป่งเทียม ที่มันมีอยู่2ชนิด2ประเภท คือโป่งเทียมกับโป่งธรรมชาตินะครับ
ไงเขาก็เลยต่อขึ้นไปปีนขึ้นไป
ครับ
พี่จะกลับได้ไงพี่ยังไม่ได้ยำปลาทูเลย ไม่ใช่พี่ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนชุดสวยเลย
แล้วใครจะปอกส้มโอพี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนยุ้ยเด็กสองคนที่ไม่ได้เดินไปมันกินข้าว
ส่องให้เห็น
เสื้อค่ายถ่ายรูปวะเนี่ย
อุดรเยี่ยมไปเด็ก
อย่าไปได้หรอก
บอกท่าได้ท่าได้บ้าง
มีท่าอะไรบ้าง
เอาปกติก่อนได้ครู
แต่ปกติ
ปกติก่อน
หนึ่งสองสาม เอาเยี่ยมมาแล้วครูเยี่ยมเยี่ยม
เอาเยี่ยมเลยคิดว่าโกรธ
หนึ่งสองสาม
อะไร
mini heart ดีมด
หนึ่งสองสาม
สู้ๆทุบมด
สู้
หมายถึงพี่แอนบอกหนูเหรอสู้ๆพวกนี้สู้
สองสาม
เขาไม่กลับมาถ่ายรูปแล้วกลับมาครับเข้าที่
อีกหนึ่งวัน
ฝนตกนะคะกำลังย้ายเต็นท์กันบางส่วนย้ายบางส่วนไม่ย้าย
หัวเราของกูจะงอเลย
วันนี้วันที่ 13 ธันวาเนาะ ฝนก็ยังจะตก
เฮ้ยเราถ่ายรูป
มาเล่นน้ำตรงนี้กันใช่ไหมคะเนี่ย
น้ำเยอะเลย
ถามหน่อยอีเขียวเขียวนี่คืออะไรคะ
ใครอยากกินผัดขิง
มาเดี๋ยวกูจะตัด
ตัดนี่เลยโอเคครับ
ไฟก็มองไม่เห็นกัน
ได้ไหมอ๋อ
อาหารมื้อค่ำนะคะ อาหารมื้อค่ำ
ผมไม่กินได้
ข้าวมันไก่ก็มี ต้มยำก็มี
โอ้ยยังไม่กินพี่น้องเหมาเด้อ
ต้มยำยำขนมจีน
ใครจะเอายำเพิ่มลูก
ยำหมูยอ
ยังรู้ว่ามันมีตรงนู้นอีกอะพี่ก็
ยำหมูยอ
มันจะหมดอยู่แล้ว
ผัดพริกขิงไก่
ยำขนมจีน
ไก่ทอดหมูยอ ส้มตำอะไรนะสายบัว
ตักเองได้เลย ไม่อั้นตักเลย
อันนี้มีของหวานอีก
ยำขนมจีนขายดีนะ
อาหารยาวถึง
มีผัดขิง
เยอะมากพรุ่งนี้ก็ไม่ค่อยกินกันละใครเอายำเพิ่มนี่นะลูกตักครูไอ้บอกต้มตำอร่อย
อร่อยมากพี่รู้ไม่รู้ว่าพี่กุ๋ยทำจะได้บอกว่าไม่อร่อย
อีกทีที่อัดที่ไอ
พี่กุ๋ยผมตะโกนให้แล้วนะพี่
พูดใหม่สิต้มตำอร่อยไหมใครทำอ่ะ
ส้มตำพี่กุ๋ยทำอร่อยมากครับ
คนนี้ค่ะ คนนี้นะ
ผมตะโกนให้แล้วนะเมื่อกี้
ไอ้เดี๋ยวไปรับตังค์500ตำมีนิดเดียว เอาไว้ด้วยกันมันจะได้อยู่ด้วยกัน จบ
หนักมาก ระวังตูดมันโบรกมานะพี่
เตรียมตัวเก็บค่าย
อันนี้เอา
อันนี้ไม่ค่อยหนัก
โอ้โหที่เราไปดิแม่งมีแต่จีนทั้งนั้น
แต่ ยาว เรื่องถูกบอกให้บอกพี่เชล
เตรียมตัวกลับกันแล้วค่ะ <laughs> ยังไม่ได้อาบน้ำคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
ก็ใช่ก็บอก
<laughs> จอเก็บก่อน
เพราะเดี๋ยวยังไม่ได้อาบน้ำเลยเดี๋ยว
น้องผู้หญิงนะครับกระเป๋า
ค่ะ
แล้วเนาะเตรียมต่าง
เรียนไปแล้วจะจำได้มากแค่ไหนเนี่ย่เดี๋ยวจะรู้ตรงข้อสอบนี่แหละค่ะ
ๆใช เดี๋ยว
ข้างบนเลยลูก
ใครใครคะแนนเยอะสุดมีรางวัลด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเขียนชื่อกับชั้น
น้องบอกยังไม่ได้เขียนชื่อเลย
ได้แล้วเขียนชื่อนะคะเขียนชื่อไม่ได้บนมุมขวาก่อนเลยค่ะ
ด้านหลัง ยังไม่ได้
ไปข้อที่2นะคะข้อที่2อุทยานแห่งชาติแม่วงมีขอบรางวัลค่ะ
บันทึกยอดเยี่ยมนะ จดทุกระเบียดนิ้ว ตบมือเพื่อนหน่อย นี่เองเนาะ โอ้โห การแสดงยอดเยี่ยม
2รางวัลเหมือนกันน้องแหวน
มีสองรางวัล
รางวัลนี้จะได้ทั้งกลุ่มนะคะได้ทั้งกลุ่มเลยนะคะได้ทั้งกลุ่มนะคะ กลุ่มที่ได้รางวัลการแสดงยอดเยี่ยมกลุ่มที่1 ได้แก่
แรก คือ
กลุ่มสัตว์ปีกค่ะ
เด็กสัตว์ปีกขอตัวแทน
ขอตัวแทนหนึ่งคนลูกขอตัวแทนหนึ่งคน
ด้านหน้าก็ได้ด้านหน้าหรือว่ามาจากด้านหลังก็ได้
ขอเรียนเชิญคุณครูค่ะ รางวัลที่ได้ไปก็จะเป็นแฟ้มนะคะแฟ้มใส่เอกสารนะคะ อีกหนึ่งกลุ่ม อีกหนึ่งกลุ่ม
กลุ่ม
องค์ประกอบหลายอย่างในการตัดสินใจ
โอเค อ่า
ขอเชิญคุณครูได้เลยค่ะ คุณครูเป็นตัวแทนได้เลยค่ะ สะสมแต้มนะคะ คุณครูค่ะ ระหว่างทางนะคะ ให้เราได้ทานรองท้องนะคะ สนับสนุนโดยจาก Farm House Thailand นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
ขอตัวแทนหนึ่งคนครับลุกขึ้นเลย
นี่ฝาแฝดพี่สุพจน์นะคะอ่ะพี่สุพจน์ลองไปยืนข้างน้องสิ
เหมือนพี่สุพจน์มากเลยนะ
ทรงเหมือนมากนะคะ
พี่น้อง
ทรงอย่างแบดนะ อีกหนึ่งกลุ่มอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ คะแนนสะสมแต้มนะคะ กลุ่มสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ
กลุ่มสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับเชิญตัวแทนเลย
มาเลยลูกลุกเลย
ได้กันไปทั่วหน้า
อ่ะ อีกหนึ่งรางวัลจาก พวกเรานะคะ เป็นกลุ่มโดนใจวิทยากร
กลุ่มโดนใจวิทยากร
โดนใจวิทยากร มีลุ้นมีลุ้นทุกคนมีลุ้นนะคะ
กลุ่มไหน มีความดีความชอบเนาะ
จะเป็นกลุ่มตัวเองไหมนะ
มีขนมให้วิทยากรกินทุกวันนะวิทยากรก็จะเลือกกลุ่มนั้นแหละ ลองดูไป
ได้แก่ กลุ่มแมลงค่ะ ขอเรียนเชิญท่านรองมอบของรางวัล
ปรบมือครับกลุ่มแมลงเนาะเป็นกลุ่มที่โดนใจวิทยากร มากที่สุดนะครับ อันนี้คัดเลือกจากหลายๆอย่างเนาะ
คน 16 คน ตอนแรกครูเตรียมรางวัลไว้แค่3รางวัลนะคะ3รางวัลไม่เป็นไร16 คนก็16นะคะแต่เดี๋ยว เอ๊มอบอะไรให้ดีนะเรายังมีอะไรคะมีขนมมีเข็มกลัดใช่ไหมเข็มกลัดอยู่ที่ไหนเอ่ย
นี่เข็มกัดน่าจะ
รางวัลเป็นเข็มกลัดแล้วก็ขนมนะคะขนมคนละห่อเนาะ คนแรก น้อง คณิสรค่ะคณิสรบุญมีเดินออกมาเลยลูก คนต่อไปน้องอภัสราขุนเพ็งค่ะ ยืนแถวหน้ากระดานเลยลูกคนต่อไปน้องภาวินันท์ค่ะน้องแบมชั้นม.5 คนต่อไป น้องแป้ง แป้งไหนเอ่ย แป้งกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ คนต่อไปน้องอันกลุ่มสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ คนต่อไป เป็นพี่แพรกลุ่มสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ ต่อไปน้องกาฟิลสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ แล้วก็ น้องพีคม.4 สัตว์เลื้อยคลานค่ะ น้องพิญญดาบัวทองม.4 สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะอู้สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนี่เก่งมากเลย น้องประสิทธิ์น้องซี สัตว์เลื้อยคลานค่ะ
ลอกกันไหมอะ
น้องพิชามน สัตว์เลื้อยคลานค่ะ น้องปกรณ์พัฒน์ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ น้องวินิทราสัตว์เลื้อยคลานค่ะ น้องมัญชรัตน์ สัตว์เลื้อยคลานค่ะ น้องมะปรางสัตว์เลื้อยคลานค่ะ น้องประภาวดีกลุ่มแมลง หมดแล้วทั้ง16คนพี่ๆช่วยแจกรางวัลให้น้องหน่อยเข็มกลัดคนละ1อันแล้วก็ขนม1ห่อ พวกเรายืนแล้วก็ถือไว้ก่อนนะคะ ค่ะเรียบร้อยค่ะเอาปรบมือให้เพื่อนๆพี่ๆหน่อย อันนี้ปรบมือค่ะ
ตัวแทนในการกล่าวขอบคุณพี่ๆวิทยากรทุกคนนะคะ ก็อย่างแรกเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆวิทยากรทุกคนค่ะ ที่สละเวลามาให้ความรู้และก็ความสนุกของค่ายวิทยาศาสตร์นี้นะคะ3 วัน 2 คืน ก็คือได้เรียนรู้อะไรเยอะเลย ได้เรียนรู้เป็น fun fact เกี่ยวกับพวกธรรมชาติ แล้วก็ทำให้เราได้รักธรรมชาติ แล้วก็ อยากจะอนุรักษ์สัตว์ป่ามากขึ้นค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ขอขอบคุณคุณครูทุกคนเลยนะคะ ที่คอยดูแลเราตลอดเลย3 วัน 2 คืน แล้วก็คอยทำอาหารอร่อยๆให้พวกเรากินด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานที่มาด้วยนะคะ ที่มาคอย ช่วย อำนวยความสะดวกค่ะ แล้วก็สุดท้ายขอบคุณพวกเราทุกคนนะคะ ที่ดูจะเต็มที่กับกิจกรรมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณน้องกวางนะคะ ค่ะก็ลำดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวกราบเรียนเชิญนะคะ ท่านรองนะคะ กล่าวปิดงานให้พวกเราสักนิดหนึ่งนะคะ ค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
ครับ เรียนท่านผู้ช่วยหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่ 4มว 4เนาะ แม่เลวานะครับ แล้วก็ คุณครู กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์โรงเรียนบำรุงนาคภูมิวิทยาคมและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการธนพลจำเพียรนะครับให้ดูแลเกี่ยวกับการจัดค่ายในครั้งนี้นะครับเนื่องจากท่านผู้อำนวยการมาเปิดแล้วก็ติดภารกิจนะครับ ก็ก่อนอื่นก็เลยต้องขอขอบคุณคณะทีมวิทยากรนะครับแล้วก็ขอบคุณคณะครู โรงเรียนบำรุงนาคภูมิวิทยาคมนะครับที่ได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ สิ่งที่นักเรียนได้นะครับก็คือจากกิจกรรมต่างๆที่เห็นนะครับก็คือ ได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกัน นะครับแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับ ธรรมชาติต่างๆทำให้นักเรียนได้ จะนำความรู้นะครับไปบูรณาการ การใช้ชีวิต แล้วก็การเรียนของนักเรียนต่อไปเพื่อให้นักเรียนรักธรรมชาตินะครับ ผมก็ ขอกล่าวปิดค่ายวิทยาศาสตร์ และสิ่งแวดล้อมณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านรองภูวดลชื่นอยู่ด้วยนะคะ อ่ะโอเค
เนาะส่วนแถวที่ถัดไปอีกก็พยายามสลับมากับเพื่อนนะคะ โอเค
หาช่องค่ะแถวสุดท้ายหาช่องโผล่ออกมาลูก ช่องระหว่างเพื่อนข้างหน้าสลับกัน
แล้วก็พี่ๆวิทยากรเชิญทางนี้ค่ะเดี๋ยวด้านข้างเลย
นั่นแหละค่ะ
ด้านข้าง
ค่ะ
ที่
ถ่ายเลยใช่ปะ
เห็นภาพไหม
อันนี้ขอวิดีโอก็ใช่
mini heart ไหม mini heart บอกรัก ยิ้มนะถ้านับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง